สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะคะเราเปิดกล้องไลฟ์สดกันอีกครั้งเนื่องจากว่าเราเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะเป็นจากสน.พหลโยธินค่ะมีการขยับในการตั้งแถว กลับมาคุมเข้มเช่นเดิมแล้วก็ในส่วนของบันไดนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการคงจะเรียกว่า เอ่อให้ประชาชนที่มานั่งอยู่บันไดศาลให้ออกมาจากบันไดทั้งหมดค่ะ เพราะตอนนี้ที่ในภาพที่เราเห็นนะคะว่าคนที่อยู่ในส่วนของบันไดชั้นบนสุดนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลค่ะแล้วก็ ฝั่งด้านเอ่อเขาเรียกอะไร ด้านมุมของบันได ก็จะเป็นสื่อมวลชนค่ะแล้วก็ประชาชนเห็นไหมคะในด้านหลังของแถวตำรวจก็จะเห็นว่าประชาชน เอ่อที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปนั่งเพื่อพักในส่วนของบันไดก็ได้มีการขยับออกมาจากพื้นที่แล้วทั้งหมดค่ะก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงมีการจัดพื้นที่กันแบบนี้แล้วก็อย่างที่คุณเบนจาได้มีการแจ้งข้อมูลนะคะว่าทางศาลจะเลื่อนการอ่านไป ในส่วนของวันพรุ่งนี้แล้วก็ในสภาพค่ะก็คือประชาชนก็ยังปักหลักนั่งรอแล้วก็โดยเฉพาะคุณในส่วนของคุณเบนจากับเพื่อนๆของคุณเพนกวินก็มีการประกาศที่จะปักหลักรออยู่ในพื้นที่นี้ค่ะซึ่ง ในความเป็นจริงก็ก็ไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ กับแล้วก็ ข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือมีการเดินเท้าของควบคุมฝูงชนเข้ามาในส่วนของ บริเวณแนวรั้วของศาลอาญาแต่ว่าเรายังไม่เห็นตัวนะคะอาจจะมีส่วนในเข้ามาแล้วไปอยู่ด้านหลังเพราะว่าพื้นที่ด้านหลังที่เคยมีรถ รถคุมขังเลี้ยวเข้าไปแล้วก็ประชาชนเข้าไปเพื่อให้รถออกไปก็ เราไม่ได้ถ่ายภาพไปดูนะคะมันจะเห็นว่ามีการกั้นแนวรั้วแล้วก็คือไม่ให้ประชาชนเดินไปในส่วนของด้านหลังอาคารของบริเวณศาลแล้วค่ะดังนั้นกล้องเราจึงกลับมาเปิดในส่วนของด้านหน้าบริเวณถนนของศาลอาญาค่ะ เนี่ยค่ะจะเห็นนะคะก็ถ้าใครยังเห็นในกล้องชัดเจนนะคะจะรู้ว่า หลังแนวรั้วสีเหลืองก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในเครื่องแบบจากสน.พหลโยธินแล้วก็ส่วนบนบันไดนะคะตรงระหว่างกลางๆเห็นไหมคะว่าจะโล่งเลยไม่มีคนนั่งแล้วค่ะแล้วก็ส่วนบนสุดก็จะเป็นแถวของเจ้าหน้าที่ ถึงจะเห็นใส่เสื้อผ้าหลากสีก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางศาลทั้งนั้นก็มีการให้ ประชาชนที่ได้นั่งตัวบันไดขยับออกไปแล้วและตอนนี้ก็ในมุมกล้องไม่ทราบยังเห็นชัดไหมในส่วนในสุดก็มีการตำรวจชี้ให้ขยับในส่วนของช่างภาพหรือสื่อมวลชนออกไปด้วยค่ะ ขณะนี้เเราใช้ไม้ตั้งกล้องธรรมดานะคะภาพอาจจะมีการสั่นไหวเนื่องจากว่าไม้กันสั่นของเราแบตเตอรี่หมดไปแล้ว ก็บริเวณในพื้นที่ของแนวเขตศาลนี้ก็จะมีส่วนของเรื่องโรงอาหารนะคะโรงอาหารเนี่ยเขาจะปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วเพราะว่าจะเน้นการบริการอาหารแค่ถึงแค่มื้อเที่ยงแล้วก็ล่าสุดตอนนี้ก็ในร้านค้าสะดวกซื้อซึ่งปกติก็จะอยู่ได้จนถึง เย็นหรือค่ำหรือว่าอย่างน้อยก็ตามคำสั่งของรัฐบาลที่ประกาศเรื่องโควิดก็ล่าสุดก็ได้ถูกปิดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ที่เดินผ่านกล้องเราไปก็คุณแม่ของคุณเพนกวินนะคะ นี่ค่ะในภาพนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางศาลก็มีการยกแนวรั้วค่ะ ไม่ทราบว่ายกไปไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมคะว่าเจ้าหน้าที่มีการยกแนวรั้วก็ไม่แน่ใจว่านำไปใช้กั้นในส่วนใดแล้วก็ด้วยเหตุผลใดค่ะ สื่อมวลชนตอนนี้ก็ลุกขึ้นยืนแล้วค่ะอาจจะเป็นในส่วนของที่เจ้าหน้าที่มาให้ขยับด้วย นี่ค่ะน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอีกสักครู่ไม่ช้านี้แล้วค่ะ ในจุดนี้นะคะคุณเบนจาแล้วก็เพื่อนๆของคุณเพนกวินก็ยังอยู่ในพื้นที่ค่ะ อ่านี่ค่ะเจ้าหน้าที่มีการนำแนวรั้วขึ้นไปใช้ข้างบนนะคะ จากที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เขาเดินผ่านในส่วนของลานจอดรถค่ะตอนนี้ก็นำแนวรั้วขึ้นมาใช้ด้านบนแล้วค่ะ ก็น่าจะเป็นในส่วนกั้นคือจะเห็นนะคะมุมฝั่งนั้นแนวกั้นของราวบันไดก็จะเป็นมุมฝั่งที่เจ้าหน้าที่มีการกันให้ในส่วนของสื่อมวลชนค่ะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำการคุมพื้นที่จัดพื้นที่นะคะในส่วนถ้าใครมองเห็นนะคะบนบันไดสูงสุดก็จะเห็นนะคะมีเจ้าหน้าที่มาทำการชี้ในการจัดแนวพื้นที่ ทั้งมีการแบ่งโซนของสื่อมวลชนแล้วก็ การตั้งแถวคุมเข้มของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ค่ะขณะนี้ก็มีส่วนในความกังวลของในเรื่องของฝนแล้วนะคะก็ในภาพถ้าจะเห็นนะคะก็เป็นคุณแม่ของคุณเพนกวินที่นำเสื้อกันฝนมา แล้วก็อย่างที่คุณเบนจามีการแจ้งนะคะก็กิจกรรมในการยืนหยุดขังหนึ่งหนึ่งสองที่ ที่โดยหลักก็จัดอยู่ที่ของกลุ่มพลเมืองโต้กลับหน้าบริเวณศาลฎีกาวันนี้ก็จะมีการมาทำกิจกรรมในส่วนของบริเวณหน้าศาลอาญาค่ะ
ไลฟ์ทั้งวันเลยมัน
เก่งไหมล่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ๋อเหรอ
เดินไปเซเว่นปิด <laughs> โรงอาหารก็ปิดเซเว่นก็ปิด
เซเว่นไม่กลัว
เหรอ
ไม่เหมือนแม็กนะแม็กแม่งเปิดโหลูกค้ากระจาย
เออ
แม็กไม่กลัวม็อบ
โอ้
เขาอยากได้ตังค์ไง
แดงทั้งนั้นแดงทั้งนั้น
เขาอยากได้ตังค์
เซเว่นอาจจะกลัวไอ้นี่ก็ได้น้ำคอฝอ ก็ก็บอกมีแก๊สน้ำตามาด้วยไง เลยกลัวมั้ง อีกสักครู่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการประกาศหรือมีการแจ้งอะไรจากในส่วนของทางศาลนะคะเพราะว่าจะเห็นชัดเจนเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรึงกำลังในพื้นที่เป็นจำนวนมากขึ้นที่เห็นนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมาจากสน.พหลโยธินค่ะแล้วตามด้วยนี่เจ้าหน้าที่ศาลนะคะที่เป็นชุดสีน้ำเงินนี่ ก็มีการ ตรึงกำลังเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะจะมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่มามากขึ้นแล้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะในส่วนนี้ก็กำลังของตำรวจก็ตั้งแถวซ้อนแล้วนะคะซึ่ง ในสภาพที่ถ้าทุกคนเห็นก็รู้แล้วค่ะว่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนก็ทำให้มวลชนในจุดนี้เริ่มมีการขยับลุกขึ้นยืนแล้วค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วนะคะ ขณะนี้ในส่วนของบันไดก็มีเจ้าหน้าที่ทางศาลทั้งดูแลความปลอดภัยทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ศาลก็ออกมาอยู่ด้านนอกเยอะแยะไปหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะในภาพก็คงจะเห็นชัดนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเผลอๆอาจจะมาทั้งโรงพักของสน.พหลโยธินค่ะ ก็เราจะเปิดไลฟ์สดกันต่อไปเลยนะคะเพราะเผื่อว่ามีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวกลับมาเปิดไม่ทัน
มันจะหาวิธีที่สลายแล้วไง สถานที่ราชการถูกไหมสถานที่ราชการโดยไม่ให้เจ้าที่ออกมา
ขณะนี้คุณเบนจาก็กลับมาจัดมาไมค์แล้วนะคะ
สวัสดีครับราษฎรเอ้ย เราเห็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ศาลแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ พวกเรา ไม่ได้มาขอร้องให้ศาลเนี่ยมาเข้าข้างพวกเรา เราขอแค่เพียงศาลเนี่ย ทำไมเราขอแค่ให้คุณเนี่ยทำตามกระบวนการที่มันมีอยู่เนี่ยเหมือนทุกคนได้ไหม ท่านอย่าบังคับให้พวกเราเป็นกปปสเลย ท่านกระทำให้เรา ท่านกำลังบังคับให้พวกเราไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิใช่หรือไม่ ท่านกำลังบังคับเราให้ไปยึดทำเนียบใช่หรือไม่ ท่านกำลังบังคับให้เราทำลายคนเห็นต่างใช่หรือไม่ ท่านกำลังบังคับเราให้ถือรูปพระบรมฉายาลักษณ์และไล่กระทืบคนเห็นต่างใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ในอนาคตพวกเราอาจจะทำแบบนั้นก็ได้เพราะทำไปแล้วโดนศาลตัดสินเสือกได้ประกัน แต่เพื่อนของเราเนี่ย ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยังไม่มีการตัดสินเลยเอาเพื่อนเราไปขังคุกแล้วแล้วแบบนี้ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ถ้าท่านจะทำแบบนี้ผมบอกว่าให้ท่านเปลี่ยนสโลแกนนะครับว่าศาลศาลยุติธรรมเปลี่ยนเป็นศาลยุติความเป็นธรรม เพราะมันไม่เคยมีความเป็นธรรมให้กับประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเลยมันมีแต่ความเป็นธรรมให้กับกลุ่มลุงกำนันเท่านั้นแหละใช่ไหมครับพี่น้อง ลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณถูกตัดสินจำคุก แต่ละคนหลากหลายปี สุดท้ายศาลสั่งขังขังได้แค่วันเดียวครับอีกวันหนึ่งออกมาทรงผมเหมือนเดิมเดี้ย แต่เพื่อนของเรายังไม่ทันตัดสินเข้าเข้าในเรือนจำปุ๊บพวกจับก้อนผมหมดไอ้ชิบหาย ผมขอสาปแช่งไอ้คนที่มีส่วนร่วมในการกระทำเอาเพื่อนของเราไปขังคุกเอาพวกของเราไปทรมานในเรือนจำขอให้โคตรของมันทั้งตระกูลมันพบแต่ความอัปรีจังไรและก็ขอให้มันพังพินาศทั้งตระกูล จริงๆแล้ว เราไม่ได้อยากจะมาพูดคำหยาบนะ แต่ท่านกำลังกดดันให้ประชาชนเนี่ยพูดคำหยาบกับท่าน ศาลผู้ทรงเกียรติครับ ปล่อยตัวเพื่อนเรามาเถอะครับถ้าท่านจะไม่ปล่อยผมขอท่านอย่างเดียวคือท่านจงเอาอัยการไปฝากขังพร้อมกับเพื่อนเราและสู้คดีด้วยกัน อันนี้มันถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าจะเอาเพื่อนของเราไปขังอย่างเดียว อย่าทำเลยฮะ มันผิดหลักการ นี่ที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดถึงศาลเลย เราคิดว่าศาลคงจะมีหน้าที่และคงจะยึด ในอุดมการณ์ของตัวเองแต่มาวันนี้ผมไม่รู้ว่าศาลไปฟังคำสั่งผีตัวไหนมา ท่านประธานศาลท่านต้องออกมาตอบกับประชาชนว่าวันนั้นท่านไปรับโทรศัพท์ใครมา ท่านอย่าตอบแบบสนธิบุญยรัตน์จรินนะครับว่าตายแล้วก็ตอบไม่ได้เพราะประชาชนเขาไม่เชื่อแล้ว หลอกเด็กอนุบาลยังหลอกไม่ได้เลยฮะเพราะเด็กอนุบาลเขาตื่นรู้กันหมดแล้วก็มีแต่พวกท่านนะฮะที่จมอยู่กลายเป็นบัวใต้น้ำทุกวันนี้ฮะ พวกเรา ทุกครั้งที่ไปชุมนุมแต่ละพื้นที่ เราไม่เคย ที่จะไปบอกกับประชาชนว่าให้ใช้ความรุนแรงเพื่อนของเราทุกคนที่ถูกขังอยู่ไม่เคยไปยุยงและปลุกปั่นให้มีการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดกับเพื่อนของเราเขาเพียงออกมาพูดความจริงว่าระบอบการปกครองที่ผ่านมานั้นมันจอมปลอม มันหลอกลวงคนไทยและมันแหกตาคนไทยมานานแล้ว ท่านครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมก็รู้ว่าชะตากรรมของผม ก็คงอีกไม่นานแล้วครับผมขอพูดฝากถึงท่านประธานศาลนี่ท่านรู้ไว้ด้วยว่า ท่านเป็นนักกฎหมายท่านเป็นผู้ดำรงและผดุงความยุติธรรมของประเทศนี้ ท่านจะต้องรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่ผม อยากบอกกับท่านวันนี้ว่า หลังสองสี่เจ็ดห้าตลอดมา ประเทศนี้มันไม่มีประชาธิปไตยมานานแล้วมันใช้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ถ้าไม่จริง ถ้าไม่จริง ผมจะบอกท่านอย่างนี้ฮะถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาใช้สมบูรณาญาณมามันคงไม่มีข่าวโฆษณาชวนเชื่อตอนสองทุ่มทุกวันหรอกครับท่าน ถ้าเขาไม่ได้ใช้สมบูรณาญาณจริง ป่านนี้ประชาชนคนไทยต้องพูดความจริงได้ทุกคนและการพูดมันไม่ใช่อาชญากรไม่ควรมีใครต้องถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับพี่น้อง ท่านครับ ผมกราบเรียนด้วยหัวใจของผม กราบเรียนด้วยความเป็นมนุษย์ของผมคนหนึ่ง ถ้าหากเพนกวิน รุ้ง ไม้อานนท์หรือเพื่อนของเราอีกหลายคนที่ถูกขังอยู่ในเวลานี้ เขาคือบุตรหลานหรือลูกของพวกท่าน ทั้งๆที่ท่านมั่นใจว่าลูกของท่าน ออกมาพูดความจริงและออกมาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและวันนี้ลูกของพวกท่านถูกกระทำความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไง ผมไม่รู้ ว่าวันนี้หัวใจของพวกท่านมันมีอยู่หรือไม่ ท่านอย่าทำเป็นคนใจสัตว์ครับท่านต้องเห็นประชาชนว่าเขาต้องมีสิทธิและเสรีภาพไม่ใช่ใครคิดเห็นต่างแล้วเอาไปขังคุกศาลครับท่านคือที่พึ่งนะครับ จริงๆแล้ว การพิจารณาว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันมันไม่จำเป็นต้องไปเลื่อนเลยครับ มันจะการประกาศวันไหนก็ได้ จริงๆแล้วเขาควรได้ประกันตั้งแต่ต้น ไม่ใช่พี่จะมาจะอ่านหรือไม่อ่านครับมันไม่เกี่ยว ผมรู้นะครับว่าท่านหน้าบาง ท่านหน้าบางเหลือเกิน เวลาเห็นประชาชนมายืนรอฟัง ท่านคิดว่าประชาชนจะมากดดันท่านได้เหรอฮะ ถ้าประชาชนไปกดดันพวกท่านได้ ป่านนี้ประเทศชาติเจริญไปนานแล้วฮะคงไม่มีพวกท่านอยู่ทุกวันนี้แล้วฮะ แล้วพวกท่านคิดจะทำอะไรกันก็ทำ พอพวกเราออกมาพูด ออกมาต่อสู้ ท่านก็ออกหมายจับบ้าง ความผิดพลาดที่พวกท่านเคยทำความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้น ศาลก็ไม่เคยรับผิดชอบความผิดพลาดของท่านท่านโยนความผิดพลาดให้กับทนายให้กับประชาชนมาโดยตลอด และแบบนี้ท่านจะเป็นศาลยุติธรรมได้อย่างไร ในเมื่อมันไม่เคยมีความยุติธรรมให้ประชาชนเลย ท่านครับ จริงหรือไม่ สองตายายเก็บเห็ดในป่าติดคุกหัวโตแต่คนยิงเสือดำเสียได้ประกัน ท่านครับ จริงหรือไม่ คนออกมาพูดความจริงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติต้องถูกเอาไปขังและไม่ได้รับสิทธิความยุติธรรมแต่ไอ้คนที่มันโกงที่ดินป่าที่ดินแผ่นดินมันยังลอยหน้าลอยนวลจริงหรือไม่ ผมไม่ขออะไรมากครับท่าน ถ้าท่าน อยากจะให้พวกเราออกไปจากตรงนี้ ฝากคติให้ท่านคิดสักนิดหนึ่ง ขอให้ท่านมีจิตใต้สำนึกสักนิดหนึ่ง ว่าเขาทุกคน ไม่ได้ออกมาสู้แค่เพื่อตัวเขาเอง เขาออกมาต่อสู้แม้แต่ตัวพวกท่านด้วย แม้กระทั่งพี่ตำรวจ ทุกวันนี้เป็นไงครับ เรียนแทบตาย ถ้าไม่มีเงิน ก็ไม่มีทางได้เป็นผู้กำกับจริงไหมครับพี่น้อง แล้วจะเรียนไปทำไม ก็เพราะประเทศนี้มันรัฐราชการแบบรวมศูนย์มันไม่เคยกระจายอำนาจลงมาให้ประชาชนไงล่ะครับท่าน ผมไม่อยากจะพูดเลยมากครับ เอาแค่นิดเดียวพอเบนจาต่อเลยครับผมขอบคุณครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนหลายหลายคน สื่อ จับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ให้ดีนะคะ และขอให้ท่านทำหน้าที่สื่อในการตีแผ่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ท่านรู้ดี ท่านรู้อยู่แก่ใจ ว่าสิ่งที่ท่านทำมันขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน ท่านกำลังถูกบีบจากใครอยู่ใช่หรือไม่ เราสู้ เราจะอยู่ตรงนี้ เรายังเชื่อว่า สักวันหนึ่งผู้พิพากษาจะมีจิตสำนึก สำนึกในความถูกต้องสำนึกในความยุติธรรม ขอเถอะ ขอเป็นตราช่างที่เที่ยงตรง หากศาลไม่มีความเที่ยงตรง แล้วประเทศนี้มันจะมีอะไรมาค้ำจุน อะไร อะไรจะเป็นหลักความยุติธรรม ถ้าศาลแม้กระทั่งศาล ยังให้ความยุติธรรมยังให้ความเที่ยงตรงกับประชาชนไม่ได้ ประเทศเรา คงไร้สิ้นซึ่งความหวัง เราเป็นเพียงประชาชน เราไม่ใช่ผู้พิพากษา เราไปตัดสินอะไรแทนท่านไม่ได้ เราทำได้แค่ยืนหยัดต่อสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง และหวังว่าท่าน จะมีมโนสำนึกจิตสำนึกถึงการเป็นมนุษย์ โปรดเถิดตุลาการ โปรดเถิด รับใช้ประชาชน คืนความยุติธรรมให้ประชาชน หากศาลยังประพฤติเช่นนี้ต่อ ก็คงได้เป็นที่ประจักษ์ ต่อสังคม ท ประเทศไทย ต่อสังคมทั่วโลก ว่าศาลที่ประเทศไทยนั้นไร้ซึ่งความยุติธรรม ให้ชาวโลกเขาได้รับรู้ ว่าประเทศนี้มันหมดสิ้นแล้วซึ่งความยุติธรรมแม้กระทั่งศาลที่ควรเป็นเสาหลักแห่งความยุติธรรมก็ไม่หลงเหลือแล้ว ถ้าหากศาลยังอยากจะมีความชอบธรรมให้กับตัวเองยังอยากจะกอบกู้ความ ยุติธรรมคืนมา ก็โปรด คืนคำผู้พิพากษาให้ผู้พิพากษาและคืนความยุติธรรมให้ประชาชนเท่านั้นแหละไม่ได้ยากเลย
ขณะนี้ ทางสสจากก้าวไกลได้เดินลงมาแล้วนะคะ มีข้อมูลอะไรบอกได้ไหมคะ
ยังยังรอคำสั่งอยู่เลยครับ